สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ยุทธนาพารวย งวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขเด่นบน 8 คู่โต๊ด 3 8 ชุด 3 ตัว 839 863 938 867 ล่างให้เด่น 5 กับ 9 เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 38 39 89 63 51 52 59 67 เจ๊นุกบารมีมหาเฮง งวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขชุด 3 ตัว 9 1 5 ชุด 2 ตัว 16 17 75 15 25 72 เจ้ฟองเบียร์งวดวันที่ 1 มิถุนายน ให้เลขเด่น 6 เลขชุด 2 ตัว 62 68 69 64 ชุด 3 ตัว 564
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ